ลุงหนวด go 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 กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ 3 คู่โดนใจประจำวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างแต่ก่อนอื่นนะครับฝากรบกวนกดติดตามช่องนี้กันไว้ด้วยใครไม่เข้าช่องนี้หรือกดติดตามช่องนี้ครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ครับเข้าไปกดติดตามและก็เข้าไปจอยร่วมสนุกกันในกลุ่มได้นะครับเพราะว่าในบ้านใหญ่บ้านเขียวของเราตอนนี้กิจกรรมดีกิจกรรมเพียบบอลสดที่คนชื่นชอบก็อยู่ในนั้นครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์เข้าไปจอยกันนะครับพี่น้องมาเริ่มกันที่คู่ที่1ครับเป็นเซกุด้าบอลลีกา2ของสเปนครับเออิบาเจอกับเรบันเต้ครับในเวลาเที่ยงคืนครับโดยผลงานของเออิบาครับในการเล่น2นัดหลังจากที่เปิดฤดูกาลมานั้นก็ถือว่าฟอร์มใช้ได้ครับชนะ1เสมอ1ครับส่วนทางด้านเลบันเต้เหมือนกันเลยครับชนะ1เสมอ1ครับถือว่ามาเจอกันถูกที่ถูกเวลาครับฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยนี้ครับทางด้านเออิบาครับจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับโดยหน้าเป้าของเขาวันนี้จะเป็นจอห์นเบลติสตาครับส่วนทางด้านเลบันเต้ครับจะมาในแผนเดียวกันเหมือนกันฮะ 4-2-3-1 ครับโดยหน้าเป้าของเขาวันนี้จะเป็นหลุยโมราเลสครับ ในมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับเอบาผลงานโดยรวมค่อนข้างดีครับแม้จะหลุดเสมอราซิ่งซานตาเดมา2-2ครับแต่ก็ถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่ไม่ง่ายนะครับแถมเกมนี้ยังคงเป็นจุดเด่นของพวกเขาครับหลังจากที่ชนะมา7จาก8เกมหลังสุดอีกครับส่วนทางด้านเลบันเต้ครับโดยรวมในผลงานถือว่าไม่ธรรมดาครับเป็นทีมที่ค่อนข้างแพ้ยากครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าพวกเขาเนี่ยจะดูหนักไปทางเสมอซะหน่อยครับเพราะเจ้าคู่แข่งมา5จาก6เกมหลังสุดนะครับเพราะนั้นคู่นี้ลุงมองไปที่เจ้าบ้านอย่างเออิบาครับน่าจะเฉือนชนะเลบันเต้ได้ครับเพราะนั้นจัดไปที่เออิบาครับพี่น้องต่อกันที่คู่ที่2ครับเซกุด้าของสเปนอีกเช่นเคยครับเอลเซ่เจอกอร์โดบาครับโดยคู่นี้จะแข่งในเวลา 2:30 ครับผลงานของการเล่นในการเปิดสนามของเซกุด้านั้นแพ้มา2เกมติดครับสำหรับเอลเซ่นะครับส่วนด้านกอร์โดบาครับดีขึ้นมาหน่อยครับ2นัดที่ผ่านมาครับแพ้1เสมอ1ครับมี1แต้มครับส่วนทางเจ้าบ้านเอลเซ่ยังไม่มีสักแต้มเลยนะครับโดยวันนี้ครับทางเจ้าบ้านเอลเซ่จะมาในแผน 4-1-4-1 ครับโดยวางหน้าเป้าเป็นนิโก้คาสโตครับกับนิโคลัสเฟอร์นันเดสครับเป็น2จอมทัพที่ลงสนามในเกมนี้ครับส่วนทางด้านโกโดบาครับจะมาในแผน 4-1-3-2 ครับโดยหน้าคู่ของเขาจะเป็นคาโคโบกอซาเลสและอันโตนิโอคาซาสครับ โดยวันนี้ครับทางด้านเอลเซ่เนี่ยในมองส่วนตัวของลุงครับผลงานโดยรวมเนี่ยยังถือว่าไม่ดีครับแพ้มา2เกมติดในการเปิดลีกมานะครับโดยที่พวกเขายิงไม่ได้เลยแม้สักประตูเดียวครับโดยเกมนี้ครับจะกลับไปเล่นในบ้านก็จริงครับแต่เชื่อว่าพวกเขาเนี่ยจะลำบากครับเพราะว่าเกมรุกของเขาถือว่าฝืดอยู่พอสมควรครับขณะที่ทางด้านโกโดบาครับแม้ว่าฟอร์มไม่ดีเหมือนกันนะฮะแต่ก็ยังมี1แต้มที่ตุนไว้แล้วนะฮะเพราะนั้นเกมนี้เจอกันเนี่ยลุงว่าสูสีดูดีกันแหละแต่ลุงมองไปที่ผลงานโดยรวมครับโกโดบาจะดูดีกว่าถึงแม้วันนี้จะเป็นทีมเยือนก็น่าจะผ่านเกมนี้ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นขอมองไปที่โกโดบาครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่3คู่สุดท้ายครับเป็นบอลลีกทูครับซัตฟอร์ดซิตี้เจอกับ MK ดอนนะครับคู่นี้จะแข่งในเวลา 2:00 นนะครับโดยซัตฟอร์ดซิตี้ครับ5เกมหลังสุดนั้นนะครับ ยังไม่ชนะใครเลยครับแพ้ 3 เสมอ 2 ครับส่วนทางด้าน MK ดอนครับดีขึ้นมาหน่อยครับหลังจากที่แพ้มา 4 เกมติดเกมล่าสุดชนะแล้วนะครับโดยการชนะคาไลมา 3-0 ครับในบ้านของตัวเองและวันนี้ครับทั้ง 2 ทีมจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับโดยในมองส่วนตัวของลุงครับซัตฟอร์ดเนี่ยเก็บ 3 แต้มไม่ได้เลยในซีซั่นนี้ครับและวันนี้ครับจะได้ต้อนรับการมาเยือนทีมอย่าง MK ดอนครับด้วยความมั่นใจที่เขาเพิ่งชนะมาในเกมล่าสุดครับน่าจะทำให้ขุมกำลังดูมีความมั่นใจมากขึ้นครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยลุงมองว่าวันนี้เจอกันต่อให้เป็นบ้านซัตฟอร์ดซิตี้ที่ผลงานไม่ดีเลยเนี่ยมาเจอ MK ดอนที่กำลังมีกำลังใจเพราะนั้นคู่นี้ลุงมองไปที่ทีมเยือนอย่าง MK ดอนครับพี่น้องจบลงไปกับ3คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์เข้ามาจอยเข้ามาร่วมสนุกกันได้ครับตอนนี้กิจกรรมดีเต็มไปหมดเลยนะครับเพียงแค่คุณแคปหน้าจอตอนลุงไลฟ์สดเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์นะแล้วแคปไปส่งไปให้แอดมินที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ครับแล้วขอร่วมกิจกรรมทายผลรับรองถ้าคุณทายถูกมีของรางวัลให้ครับและอย่าลืมนะครับในบ้านใหญ่บ้านเขียวของเรามีบอลสดที่ทุกคนชื่นชอบดีจริงหรือเปล่าก็ต้องมาลองดูเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง